เด็กๆมองดูค่ะ มองดูที่ในแก้ว Don't touch ไม่จับนะคะ ในแก้วก็คืออะไรขาวๆ เด็กๆรู้จักไหมผงอะไรขาวๆ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาเนี่ยเขาเอาไว้หมักหมูหมักเนื้อให้นุ่ม หรือเอาไว้ถ้าทอดตันเทลงได้ เด็กๆดูนะคะ แล้วอันนี้อะไรคะ น้ำอะไรสีขาวๆเนี่ย น้ำอะไร น้ำส้มสายชู เด็กๆว่าน้ำส้มสายชูจะมีรสแบบไหน รสเปรี้ยวหวานเค็มหรือยังไง รสอะไรดี ใครบอกว่า เด็กๆว่าน้ำส้มสายชูจะเป็นรสชาติยังไงลูก คำว่าน้ำส้มก็ต้องส้มสิ คำว่าน้ำส้มก็ต้องส้มเปรี้ยวใช่ไหมคะ เอาใครอยากดูใครอยากดูบ้าง ว่าถ้าเทน้ำส้มลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อยากดูไหม อยากดูไหม คนบีบน้ำส้มสายชูลงไปน้ำตาลเอาหน้าออกด้วยลูกอย่าเอาหน้าไปใกล้ น้ำตาลถอยนะอย่าพึ่งลูก บีบให้หมด บีบทีละแก้วลูก บีบออกเยอะๆ บีบให้หมดเลย น้ำตาลอย่าใกล้มาก เห็นไหมกำลังเดือดแล้ว เด็กๆมองดูห่างๆติวยกขึ้นสูงขึ้นยกขวดสูงขึ้น บีบเยอะๆเลย เป็นยังไงมันเป็นยังไงตอนนี้ มันเป็นยังไงคะ ว้าย ว้าว ติวยกสูงขึ้น ติวยกสูงขึ้น เป็นยังไง มันเป็นยังไง เมื่อกี้ได้ คนก่อน เด็กๆว่าจะเป็นสีอะไร ว้าย สีอะไรคะ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไง ว่าไงนะ ไหนใครชอบสีเขียวบ้าง มีไหม กรีน จะทำให้เพื่อนๆดู พี่นัททิวบีบลงเลยตรงๆ ตรงๆเลยพี่นัททิว บีบเยอะๆเลยพี่นัททิวบีบพรวดเดียวเลยเห็นไหม เดือดไหมคะ เดือดไหม ว้าว ภูเขาไฟกำลังจะปะทุ อ๋อ สีชมพูภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาอังกฤษว่าไงคะสีชมพู
ให้เด็กๆมาทายกันว่าจะเป็นสีอะไร สีอะไร สีอะไร น้ำตาลว่าจะเป็นสีอะไรคะ พอใจว่าจะเป็นสีอะไรคะ ใครเอาว่าเป็นสีอะไรคะแก้วสุดท้าย สีส้ม น้ำตาลว่าสีอะไรคะ สีขาวนัททิวว่าสีอะไรคะ สีม่วงติวเตอร์คิดว่าสีอะไร ออมคิดว่าสีอะไรครับ ออมคิดว่าสีอะไรครับ สีชมพูอ่ะ มาดูภูเขาไฟฟองสุดท้ายลูกสุดท้าย ว้าว ภูเขาไฟ อ้าว
สีอะไรคะ เอ้ย มันออกม่วงๆไหม แต่ก็ออกสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไง ภาษาอังกฤษว่าไง Blue เด็กๆชอบการทดลองนี้ไหมคะ ถ้าชอบ clap your hand clap your hand ภูเขาไฟมีสี ผสมสีสิทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะลองผสมสี เด็กๆดูสีฟ้าผสมกับสีชมพูเป็นสีอะไร สีอะไร เฮ้ย กลายเป็นสีอะไร สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไง ว่าไงนะคะ สีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงคะปัน Purple ใช่ไหม